ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พี่น้องครอบครัว Mos Coffee วันนี้เราสองคนพี่น้องมาบันทึกคลิปเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ดรกรัตรัตนวงศ์ประธานกรรมการบริหารบริษัท Business for Life สาวสวยคนเก่งของเรานะครับ และผมดรชัชวัฒน์รัตน์ศิลปากรประธานฝ่ายการตลาดสวัสดีครับ ใครส่งคลิปนี้ให้ท่านไปโปรดชมให้จบ เพราะมันคือโอกาสเนาะ
ค่ะ
ท่านย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆ ไม่ว่าจะแผนการตลาด ไม่ว่าจะเป็นที่มาที่ไปเรื่องของตำแหน่งขุนพลเนี่ยทุกท่านดูครบดูคลิปให้ครบ และท่านจะเข้าใจงานของเราง่ายไหมครับ
ง่ายมากค่ะ
คำถามแรกที่จะสนทนากับดรเอบอสเอของเราคือทำไมเราตั้งเป้าถึงห้าสิบล้านแพ็คขออนุญาตกาแฟมานิดได้ไหมครับเอากาแฟเข้าฉากด้วยอ่าแพ็คแพ็คใหญ่อ่าพี่น้องครับอย่างนี้เราเรียกว่าหนึ่งแพ็คนะครับก็คือถุงหนึ่งนะอ่ะบรรจุเท่าไหร่ครับบอสเอครับบรรจุกี่ซอง
อืม ในหนึ่งแพ็คนี้บรรจุ
มีซองเล็กแบบนี้อ่า
บรรจุซองเล็กทั้งหมด สิบห้า ซองค่ะ
ครับผม
หนึ่งซองจะบรรจุ อ่า ปริมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ
ซึ่งเยอะมากบางท่านเนี่ยดื่มแก้วเดียวไม่หมดเนาะ
เยอะมากซองใหญ่มาก ค่ะ
ก็แบ่งเป็นสองแก้วแบบนี้นะครับพี่น้องครับเเราขอเรียกเขาว่าหนึ่งแพ็คนะครับเป็นแบบนี้เลยสวยงามนะครับผสมสมุนไพรออกฤทธิ์ยี่สิบเจ็ดชนิด
ค่ะ ค่ะ
ทำตลาดมาแล้วปีนี้ปีที่หก
ใช่แล้วค่ะ
ขยายไปต่างประเทศกี่ประเทศครับ
ก็ตอนนี้ก็มากขึ้นแล้วประมาณห้าหกประเทศแล้วค่ะ
ตัวอย่างสักสองสาม ประเทศครับ
ประเทศที่ อ่า ส่งเยอะสุดก็น่า ก็เป็นกัมพูชาค่ะ
พี่น้องเพื่อนบ้านเรานี่เอง
ใช่ค่ะก็มีพม่าด้วยค่ะ
ต่อไปครับ พม่า
มีเวียดนามนิดหน่อย <chuckles> แล้วก็มีลาวนิดหน่อยนะคะ
ครับผม
แล้วก็
ครับผม
อ่า ถ้าเป็นไกลกว่านี้ก็จะเป็นจีนกับไต้หวันค่ะ
ในอนาคตเนี่ยยอดจากจีนอาจจะบึ้มบั้มบึ้มบั้ม
<chuckles> ค่ะ
คำถามง่ายๆนิดเดียวในประเทศไทยถอยหลังนับถอยหลังตั้งแต่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกไปสิ้นสุดสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกแพ็คนี้จะไปอยู่ในทุกครัวเรือนถึงห้าสิบล้านแพ็คพูดฟังไม่ผิดนะ
ฟังไม่ผิดนะคะ
ห้าสิบล้านแพ็คแบบนี้ครับ
ค่ะ
ทำไมมั่นใจว่ามันจะไปห้าสิบล้านแพ็คได้มีองค์ประกอบอะไรครับบอสเอ
อย่างแรกเลยก็คือมันคือกาแฟค่ะ
โอ้
แล้วมันเป็นกา กาแฟคือ คือบ้านไหนก็มี อันนี้อย่างแรกเลยคือ
อืม
มัน มันง่ายอะค่ะ แล้วก็บ้านไหนก็ดื่ม แล้วที่สำคัญของกาแฟของเราเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพทานได้ดื่มได้ทุกคนนะคะ
ครับ
ด้วย ด้วย ด้วยความอร่อย และก็ด้วยผลลัพธ์นะคะ ความอร่อยนี่ดื่มปุ๊บอร่อยเลยค่ะอาจารย์แต่ว่าผลลัพธ์ต้องให้เวลากับเขา
ครับผม
บางท่านก็เห็นผลเลยครั้งแรก
ครับ ครับ
ก็เลยมั่นใจว่าใครที่ได้ลองชิมนะคะ ก็จะติดใจ
ครับ
แล้วที่สำคัญอีกเรื่องต่อมาที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือเรื่องของ เอ่อ รายได้
ครับผม
ซึ่งวันนี้ถ้าดื่มกาแฟเฉยๆ ก็ดื่มที่ไหนก็ได้เนาะ
กาแฟดีดีกาแฟยี่สิบเจ็ดชนิดกาแฟช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ตังค์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้มันก็ดื่มดื่มที่ไหนก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะแล้ว
แล้วยังไงมันมัน Mos Coffee มันพิเศษไงบอสเอ๋ครับ
ก็ถ้าจะพูดไปแล้วค่ะ ก็ถ้าถ้าใช้คำว่ากาแฟดื่มที่ไหนก็ได้ แต่วันนี้ดื่มกาแฟดื่มยังไงให้ได้ตังค์
อืม ครับ
แล้วก็วันนี้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าจะดื่มแบรนด์อื่นก็ต้องหาเงินมาซื้อเองอะ แต่ถ้าดื่มแบรนด์นี้ได้เงินจากที่นี่
ใช่
เอาเงินมาซื้อ ซื้อสุขภาพด้วย แล้วก็มีรายได้ไปด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นกาแฟดีมีปันผล
ถูกต้องค่ะ
ดื่มกาแฟที่อื่นท่านจะได้รสชาติหรือได้ผลประโยชน์เหมือนกันไม่ว่ากัน แต่ดื่มที่เราสิ่งที่ไม่เหมือนที่อื่นคือได้รับรายได้เงินปันผล ทำง่ายๆไหมครับ
ทำง่ายมากค่ะอาจารย์
ต้องต้องไปตั้งร้านขายไหมฮะ ต้องเอาต้องสต็อก
อ่าไม่
ต้องขนส่งเองไหมครับ
ไม่ ไม่ต้องค่ะ บริษัทดูแลให้ทุกอย่างนะคะ
ไม่ต้อง อืม
อ่า ดื่มแล้วเป็นยังไงก็ไม่ต้องอธิบาย เพราะว่ามีคลิปเยอะมากนะคะมี
ครับ
แล้วก็ อ่า เรื่องของมาตรฐาน เรื่องของอะไรต่างๆไม่ต้องรับผิดชอบอะไร
ครบ
เราดูแลให้หมดนะคะ เป็นกาแฟสูตรเจนะคะ
ครับ
มีฮาลาลมีอย
ครบถ้วนหมด ครับ
แล้วก็มีมาตรฐานการผลิตระดับ จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี กฎหมายนะคะ ซึ่งเรื่องพวกนี้ชัดเจนมากนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือใครที่ได้ดื่มนะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่า อ่า ผลลัพธ์ชัดเจน เพราะฉะนั้นวันนี้ดื่มกาแฟดื่มที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าดื่มที่นี่กาแฟเรามีปันผล
เพราะฉะนั้น สิบสอง เดือนข้างหน้าเราตั้งเป้าหมายอย่างกล้าหาญและท้าทาย
ค่ะ
กี่ล้านแพ็คนะครับ
ห้าสิบล้านแพ็คค่ะ
จะไปอยู่ในครัวเรือนของพี่น้องคนไทยทุกจังหวัด ทุกท้องที่ทุกพื้นที่ แต่มันจะไปไม่ได้ด้วยเราสองคน
ใช่ค่ะ
เราเรียนเชิญดีไหม
ค่ะ
ใครใครที่ใครท่านที่ฟังอยู่ชมอยู่ มีคนส่งไปให้ท่านชมแน่ๆ
ค่ะ
บอสเอเชิญชวนว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราครับ
ใช่ค่ะ ทุกท่านคะ ท่านได้รับคลิปนี้จากใครติดต่อผู้แนะนำท่านด่วนเลยนะคะถือว่าวันนี้เขาเอาสิ่งดีๆมามอบให้ท่านนะคะ
อืม
อ่า ปลดล็อก อ่า ปลดล็อกชีวิตนะคะปลดล็อกพันธนาการทุกอย่างด้วยกาแฟแค่ซองเดียวค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นท้ายคลิปเนี่ยเราสองคนในฐานะผู้บริหารบริษัทยืนยันว่าสิ่งที่เรามาเชิญชวนนั้นง่ายไหมครับ
ง่ายมากๆค่ะ
แล้วมันทำได้เฉพาะคนเก่งไหม
ไม่จำเป็นต้องเก่งเลยค่ะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ เด็ก
ใครใครที่ดื่มกาแฟเนี่ยและ
คนไม่ดื่มก็ทำได้ค่ะอาจารย์
ก็ทำได้
ใช่
ใครดื่มกาแฟหรือไม่ดื่มก็แนะนำให้คนอื่นดื่มกาแฟมีรายได้ทันที
ใช่ค่ะ
แล้วมีรายได้ทุกแพ็ค
ใช่ค่ะ
แผนการตลาดของเราไม่เอาเรื่องเก่าๆมาเลยถูกไหม
ถูกต้องค่ะ
เราทำใหม่ผ่าตัดใหม่ปฏิวัติใหม่ ไม่มีแล้วนะ ไม่มีซ้ายไม่มีขวา ไม่มีจับคู่
ใช่ค่ะ
ไม่มีโตข้างเดียวไม่ตังหลายคนเบื่อหน่ายหลายคนเข็ดหลาบ
ค่ะ
ของเราจ่าย
จ่ายทุกแพ็ค
ย้ำ
จ่ายทุกแพ็ค
จ่ายทุกแพ็คขออีกที
จ่ายทุกแพ็ค
จ่ายทุกแพ็ค รีบติดต่อผู้ที่ท่านเขาแนะนำท่าน แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราคือครอบครัว
มอสคอฟฟี่
มอสคอฟฟี่ย้ำอีกครั้ง จ่าย
จ่ายทุกแพ็ค
ทุกแพ็คอีกครั้ง
จ่ายทุกแพ็ค
จ่ายทุกแพ็ค